สวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ ผมพามาชมรถกระบะโฟร์วินสวยๆ งามๆ อีกแล้วนะครับ เจ้าคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ จะบอกว่าสภาพหนึ่งในร้อยก็ไม่ผิดนะครับผมสำหรับ Ford Ranger สองจุดห้า XLT นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นรถปี สองพัน นะครับผมเป็นยังไงก่อนจะไปรับชมรายละเอียดก็ฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราไว้ก่อนนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรายละเอียดครับ ไปกันเลยครับ สำหรับเจ้า Ford Ranger โฟร์ Wheel คันนี้นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพัน เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ ภายนอกมาในสีแดงสีเดิมจากโรงงานนะครับ สีค่อนข้างที่จะเงาสวยแล้วก็เรียบร้อยมากๆนะครับ อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ บริเวณกันชนหน้านะครับ เป็นรอยที่ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมที่เรียกว่ากระจังหน้า สิบสอง ช่องนะครับ หน้าตาก็ถือว่าสวยงามดุดันตามยุคตามสมัยนะครับ โคมไฟคู่หน้าก็ยังเป็นของเดิมนะครับ สภาพถือว่าค่อนข้างใสนะครับ ผมอาจจะมีมัวมัวบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุนะครับ รถคันนี้ตัวถังโครงสร้างเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ มาดูที่ด้านข้างกันนะครับ บันไดข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวามีมาให้ครบนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้สามารถปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เป็นฝาครอบโครเมียม อ่ามาดูที่ด้านหลังกันต่อนะครับ กันชนหลังของเดิมตรงรุ่นนะครับ สภาพก็ถือว่ายังสวยนะครับ ฝาท้ายของเดิมนะครับ ผมน้ำหนักเบานะครับ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ เสียงเปิดปิดเสียงเพราะมากๆ แล้วก็ส่วน ด้านบนกระบะนะครับ ก็จะมีพื้นปูนะครับ เป็นของเดิมเลยนะครับ ผมสภาพพื้นปูสวยมากๆนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ รถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรถที่ใช้ในเมืองเป็นหลักซะด้วยนะครับ ไม่เคยลุยอย่างแน่นอนนะครับ พวกตะเข็บของกระบะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ รถบอดี้สวยมากๆนะครับ เป็นรถที่ใช้งานอยู่ในเมือง แล้วก็พื้นปูกระบะนะครับลอนกระบะสวยทีเดียว มีฝุ่นเล็กๆน้อยๆกระบะไม่มีผุแน่นอน ก็โดยรวมนะครับสำหรับรถอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ปัจจุบันยังคงรักษาสภาพไว้ให้อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ถือว่าเจ้าของเนี่ยดูแลรักษามาได้ดีมากๆนะครับ ภายนอกว่าสวยแล้วนะครับ ภายในสวยกว่านะครับ แต่ก่อนจะไปดูภายในนะครับ ขออนุญาตให้ดูล้อยางนิดนึงนะครับ สำหรับล้อของคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อแม็กเดิม original จากโรงงานนะครับ ขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ล้อสวยทั้ง สี่ ล้อนะครับ ฝาปิดดุมล้อนะครับ รุ่นนี้ชอบหายมากๆนะครับ แต่คันนี้อยู่ครบทั้ง สี่ ล้อนะครับ ยางก็จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกก็ถือว่าค่อนข้างหนานะครับ ก็ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยเหมือนกันนะครับ ยางก็จะเป็นยางซีรีส์ สองห้าห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า นะครับผม มาดูภายในกันต่อนะครับ ภายในรถคันนี้สวยมากๆนะครับ เบาะทั้งคันเนี่ยเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผมมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ เบาะเนี่ยไม่มีทรุดตะเข็บไม่มีขาดนะครับ ภายในสะอาดมากๆครับ พวกคอนโซลนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ช่องแอร์สวยไม่มีชำรุด ไม่มีแตกหัก คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดห้า เอ็กซ์ แอล ที จะได้แอร์แบ็กที่คู่หน้านะครับ พวงมาลัยก็เจ้าของเดิมเป็น ผู้ใหญ่ใช้งานนะครับ ก็จะมีการใส่ปลอกหุ้มมานะครับ แต่แกะออกมานะครับ ลวดลายด้านในยังสวยนะครับ ไม่ลอกไม่เปื่อย แผงประตูทุกบานสวยมากๆนะครับ ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่ลายเดียวกับเบาะนะครับ บริเวณที่เป็นชิ้นพลาสติกสีไม่มีซีดนะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักกระจกขึ้นลงได้ครบทุกบาน ดูเบาะหลังกันนิดนึงนะครับ เบาะด้านหลังสวยมากๆนะครับ สภาพใหม่น้องๆกับรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ พรมที่พื้นสะอาดมากๆนะครับ ผ้ายางที่ปูไว้ก็เป็นของตรงรุ่นมาจากโรงงานนะครับ พรมสะอาด เพดานสะอาดนะครับ ไม่มีเขียนยันไม่มีเลอะคราบสกปรก หัวหมอนนะครับ ทั้งสองฝั่ง สภาพเรียบร้อยใหม่มากๆนะครับ แผงประตูทั้งสี่บานก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมประตูหลังก็มีการ ติดตั้งลำโพงมาเพิ่มเติมนะครับ ก็ตามยุคตามสมัยของรถนะครับ มาดูภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ รถคันนี้ห้องเครื่องสวยใสมากๆนะครับ หน้าตาเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก มาดูตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งดัดแปลงอะไรมาเลยนะครับ เครื่องใสมากๆ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ เครื่องแห้งๆเลย ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับสำหรับโครงสร้างของตัวรถนะครับก็เริ่มจากคานหน้านะครับ รถคานหน้าเดิมนะครับไม่เคยมีการทำสีซ่อมสีนะครับ รอยอาร์คชัดเจนนะครับมีรูกลมๆนะครับ ส่วนแก้มซ้ายแก้มขวานะครับน็อตไม่เคยขันไม่เคยถอดนะครับที่เห็นดำๆนี่ก็คือเป็นรอยสีพ่นกันสนิมที่พ่นมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ที่ผนังห้องเครื่องนะครับก็จะมีสติกเกอร์ มอกแล้วก็เพจนะครับพวกนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ การันตีโครงสร้างของรถคันนี้นะครับ สภาพสวยแน่นอนนะครับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ มีโลโก้ Ford ประทับอยู่ที่ปลายปลายด้านบนฝากระโปรงมาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับลองฟังเสียงกันดูสักรอบหนึ่งนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจธรรมดานะครับทำรีโมทมาเพิ่มเติมนะครับกุญแจและรีโมทมีทั้งหมดสามชุดนะครับสำหรับรถคันนี้ รถรุ่นนี้ก่อนจะสตาร์ทเราต้องเผาหัวก่อนนะครับ ไฟเผาหัวดับเราก็บิดกุญแจสตาร์ทได้เลยครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับปัจจุบันเนี่ยก็ผ่านการใช้งานมาทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรนะครับเป็นเลขไมล์แท้รถจากเจ้าของมือแรกนะครับก็มีประวัติเปลี่ยนถ่ายของเหลวล่าสุดมาอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปหน้าห้องเครื่องนะครับไปลองฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ก็ถือว่าเครื่องยนต์เสียงเงียบแล้วก็เสียงนิ่มมากๆนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับความร้อนปกติเวลาเร่งเครื่องไม่มีควันดำแน่นอนนะครับรถคันนี้ตรวจสภาพที่ขนส่งผ่านอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็รถที่ร้านเรานะครับมีเล่มทะเบียนครบถ้วนพร้อมโอนนะครับสามารถรับรถรับเล่มจบได้ภายในหนึ่งวันนะครับเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับรถ โฟร์วิน นะครับระบบเกียร์โฟร์รถที่ร้านเรานะครับใช้งานได้สมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็น โฟร์ High หรือว่า โฟร์ Low นะครับเวลาเข้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยหัวเพลาไม่มีเสียงดังอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ไฟสัญลักษณ์ที่หน้าปัดสีเขียวนะครับจะต้องขึ้นครบปกตินะครับเมื่อปลดเป็นขับสองไฟก็ต้องดับนะครับจะไม่มีการกระพริบหรือว่าขึ้นค้างแต่อย่างใดนะครับผม และนี่นะครับก็คือรายละเอียดทั้งหมดของเจ้า Ford Ranger สภาพสวยๆ มือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับสำหรับราคาขายนะครับผมขอเปิดราคาเอาไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจหารถแนวนี้ประเภทนี้นะครับจะเอาไว้ขับท่องเที่ยวขับใช้งานในไร่ในสวนนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดผมได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ไลน์ที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนพิกัดสำหรับดูรถคันนี้นะครับผมอยู่ที่ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่อยู่ที่กรุงเทพนะครับสามารถโทรมาแล้วก็นัดดูรถได้ทุกวันเลยนะครับผมสำหรับการรีวิวรถยนต์ Ford คันนี้นะครับในวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ